สวัสดีครับกลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันหลังเกมนะครับ วันนี้ลอสแอนเจลิส Lakers เจอกับ utahjazz นะ ก่อนเกมเนี่ยอย่างที่เมื่อวานน่ะ เมื่อวานน่ะทำคลิปลุงเจมไว้เผื่อใจว่าแบบฟุกฟุกเนี่ยวันนี้อาจจะเป็นลุงเจมลง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย ลุงเจมก็ลงตามคาดการณ์นะ เช้ามา lebronjames ถือกระเป๋าเข้าสนาม เล่นให้ลอสแอนเจลิส Lakers แล้วก็เกฟวินเซนต์ก็เล่นด้วย กลายเป็นว่า lebronjames ก็เป็นตัวจริงเนอะเป็นลุย เป็นเลบอน เป็นลูก้า เป็นลีเป็น ayton อ่านี่คือขุมกำลังตัวจริง ตามคลิปเมื่อวานคาดการณ์ไว้เป๊ะ แต่ว่าเปิดเกมมาเนี่ย utahjazz เล่นได้ดีมาก เคยอนเต้จอร์ดนี้เราเอาไม่อยู่เลย สามแต้มนี่ยิงเป็นกระบุง ลาวลิมมาร์คคาเนนมาเสริม จอร์ดเนี่ยกดไป สิบสาม มาร์คคาเนนกดไป เก้า Lakers โดน run เป็นชุดเลย เปิดมาโดน สาม แต้มไป สามสี่ เม็ดมั้ง โอ้โห ทรงเสียมาก ส่วน lebronjames ลงมาเนี่ย เราว่าความฟิตยังไม่ร้อย ยังดูการเคลื่อนที่ไม่ค่อยดีมากนัก ช่วยวงนอกได้ไม่ดีโดนยิงเป็นกระบุง คิดว่าเฮ้ย มันเลบอนน่ะใครที่ดูมาวันที่มีอีเวนต์น่ะส่วนใหญ่มักจะแพ้ แต่ว่า lukadoncic กับเจคลาลาเวียเนี่ยก็ค่อยชะลอแต้มไว้ ตัวสำรอง Lakers ทำได้ดีกว่า จบ quarter แรกแจ๊สนำ สามสิบหก ต่อ ยี่สิบเจ็ด quarter ที่สอง เคยอนเต้จอร์จยังดีมากๆ แล้วก็นำแบบ ยัง run เป็นชุดๆนำไกลสุด สิบเอ็ด คะแนน แต่ Lakers เนี่ยก็ได้ลีฟกับ lukadoncic มาตื้อไว้ช่วงหลังของ quarter สองเนอะกลายเป็นว่า Lakers เนี่ยจากตามตาม สิบเอ็ด แต้มเนี่ยลดแต้มมาเรื่อยๆ จบครึ่งแรก Lakers ตาม เจ็ดสิบเอ็ด หกสิบเจ็ด เราว่าเฮ้ยวันนี้เหนื่อยว่ะ เข้าสู่ quarter สามเนี่ย ฝั่งนั้นเนี่ยเคยอนเต้จอร์ดกับลาวลี่มาร์คาเนนเนี่ยมาเรื่อยๆ quarter สาม Lakers ตัดเคยอนเต้จอร์ดออกจากเกม ให้คนอื่นมา run เกมบ้าง คราวนี้เกม utahjazz ก็เริ่มสะดุด แล้วก็ Lakers จับแน่นจับถึง มีวางชุดไว้ป้องกัน ได้ run เป็นชุดๆ มีช่วงเวลาที่ Lakers ได้ run ยี่สิบ กว่าคะแนนก็ถือว่าเป็นช่วงที่แบบ run มาชุดหนึ่งนะ run ยี่สิบเอ็ด ห้า ตรงนั้นเนี่ยโมเมนตัมมาฝั่ง Lakers เต็มๆ และท้ายเกมเนี่ยของ quarter สามเนี่ย lukadoncic โชว์เลย ลากคนเดียว สิบเจ็ด แต้ม quarter นี้กลายเป็นพา Lakers กลับมาแซงนำและก็ดับเคยอนเต้จอร์ด Lakers นำที่ หนึ่งร้อยสี่ ต่อ เก้าสิบสาม quarter สี่ ยังไหลลื่น และ quarter สี่เนี่ย lebronjames โชว์โชว์จ่ายบอลจ่ายบอลจ่าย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 ข้ามปุ๊บสอด ayton จ่าย alley-oop จ่ายให้เจคยิง พา Lakers run ชุดใหญ่ กลับมานำ ร้อยสี่สิบ ต่อ ยี่สิบหก ร้อยยี่สิบหก จบเกม ร้อยสี่สิบ ร้อยยี่สิบหก ก็เป็นเกมที่ Lakers เล่นได้ดีมากในครึ่งหลัง ประเด็นสำคัญสำคัญเนี่ยวันนี้สถิติส่วนใหญ่เนี่ย Lakers ทำได้ดีกว่าทั้งหมด turnover น้อยกว่า สิบเจ็ด ต่อ สิบแปด แล้วก็ได้แต้มจาก turnover ยี่สิบสอง แล้วก็ตัวสำรองวันนี้ Lakers พอเลบอนมา ตัวสำรองก็หมุนกันดีขึ้น ได้ไป สี่สิบ แต้ม ฝั่งแจ๊สเนี่ยยี่สิบห้า แต้ม Lakers ดีกว่า แล้วก็ rebound Lakers ก็ดีกว่า สี่สิบเอ็ด สามสิบสาม แล้วก็อีกจุดหนึ่ง field goal Lakers ดีมาก หกสิบเก้า ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนแจ๊ส ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สาม แต้ม Lakers ก็ยิงดี สามสิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ แจ๊ส ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต้มวงใน Lakers ก็กิน เจ็ดสิบสี่ ห้าสิบหก second chance Lakers ก็กิน ยี่สิบสี่ ต่อ สิบห้า fast break Lakers ก็กิน สิบห้า ต่อ สิบเอ็ด วันนี้ Lakers ทำได้ดีมากนะ ห้า ประเด็นเด่นหลังเกมนะครับ ก็ ถ้าต้องเลือก Man of the Match อ่ะก็ยังต้องเป็นลูก้าดอนชิชนะ วันนี้ลูก้าดอนชิชเนี่ยมีช่วงที่เขาโชว์ชุดใหญ่เนอะวันนี้ลูก้าดอนชิชเนี่ยมี สามสิบเจ็ด แต้ม สิบ assist ห้า rebound สี่ steal ลูก้าเล่นดี quarter หนึ่ง quarter สองก็ยังประคองประคอง quarter สามเนี่ยเป็น quarter พลิกเกม แล้วลูก้าก็ฉายมากๆ quarter สามเนี่ยไม่มีใครเอาอยู่เลย ผมว่าจะตัดสิน Man of the Match ก็มาจาก quarter ที่สามนี่แหละ ผมว่า ลูก้าตอนแรกเนี่ยมันยังดูขัดกับ lebronjames อยู่นะ ยังดูทับทับตำแหน่งกันยังดู คือพอเลบอนมาลูก้าก็ต้องให้เลบอนเลบอนมากขึ้นเนอะแต่ว่า quarter สามเนี่ย เลบอนเขาเหมือนเขาฉากออกไปเลย แล้วก็ให้ลูก้าเล่นไปดึงตัวประกบให้อะไรเงี้ย มันก็เล่นง่ายขึ้น ผมว่าเดี๋ยวจูนอีกสักพักหนึ่งเลบอนกับลูก้าก็คงจูนเคมีกันติด แต่ว่าวันนี้ Man of the Match ก็ต้องเป็น ลูก้าดอนชิชส่วน lebronjames ก็เดบิวต์เกมแรกซีซั่นที่ ยี่สิบสาม lebronjames วันนี้มี สิบเอ็ด แต้ม สิบสอง assist สาม rebound หนึ่ง steal ก็ มันก็เป็นคำตอบถึงแฟนๆแหละ แฟนๆบางส่วนเนี่ยก็แบบเออไม่ไม่ชอบเลบอนคิดว่าเลบอนคงจะมาถือบอลเยอะอมบอลอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ผมว่าอยากให้คุณเนี่ยเปิดใจและดู quarter ที่สี่เนอะยิ่งลูกเดียวกันเลย มันมีสมมุตินี่เป็นสนามใช่ไหมเขาอยู่มุมเนี้ยพักบอลอย่างเงี้ย พักบอลหันหลังหาแป้นใช่ปะ เจ็คลาลาเวียวิ่งตัดใต้แป้นตรงหางตาเขาสะบัดปั๊บ แต่กลับกันลูก้าดอนชิชเหมือนกัน มุมเดียวกัน ปึ้ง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 เจ๊กตัดเดิมเลย แต่ลูก้าให้ไม่ได้ บางทีเนี่ยลูกออกบอลของเลบอนเนี่ยแล้วพอ พอปีเนี้ย ตัวมือปืนมันเยอะสมาร์ทลีฟเจ็คลาลาเวีย ลูก้าดอนชิชทางออกนอกหมด เขาเล่น pick and roll กับแจ็คสันเฮ จ่ายกระดอนพื้นง่ายๆ คือวันนี้เราเราว่าลูกจ่ายของเลบอนที่เล่น pick and roll อ่ะมัน มันเนียนมาก มันเนียนกริบกริบเลยจ่ายกระดอนพื้น เซนเตอร์ไปยัดห่วง เออ มิติแบบนี้มันเริ่มกลับมา หรือว่าลูก fast break เติมขึ้นมาพักบอล ดึงตัวประกบสอดให้ ไอ้ลูกแบบนี้เราไม่มี ข้ามเข้ามา โดนลุมดีดให้เจ๊กยิง หรือลูกปิด quarter สามได้มาไม่กี่วิสะบัดมุมไกลๆ ให้เกฟยิงอ่ะอันนี้ลูก้าทำได้แต่ว่าเลบอนก็ทำได้คม แต่ว่าลูกข้ามมาให้โซนมันหุบแล้วดีดออกไปยิงเนี่ย เออเราว่าวันนี้ เราเรารู้สึกว่าพอเลบอนกลับมาเจ๊กลาลาเวียที่มันขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ ก็ได้ผลงานไปด้วย วันนี้อาเจ๊กเนี่ยได้บอลจากเลบอนไปหลายลูก แล้วก็กดไป สิบหก แต้ม สาม แต้ม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะเห็นได้ว่าเหล่ามือปืนที่เป็นพวก catch and shoot เนี่ย จะได้ประโยชน์จากการมีเลบอนสมาร์ทอ่ะห้าแต้มก็ไม่น่าเกลียด ผมว่า เลบอนยอดเยี่ยมมากๆ แล้วก็เกมนี้น่าจะตอบโจทย์แล้ว จะเห็นได้ว่า คือใครหลายคนก็เป็นห่วงเรื่องอมบอลของเลบอนเนอะ มันก็ มีก็ดีกว่าไม่มีอ่ะ เรารู้สึกว่าวันนี้ คิดง่ายๆนะ คิดง่ายๆนะ ไม่ต้องเทียบสถิติอะไรอ่ะ ลูก้าจะมา quarter หนึ่ง แล้วก็ค่อย slope ลง ถูกไหม ถูกไหม quarter หนึ่งลูก้าจะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แต้ม แล้วก็จะเหลือ เจ็ด แปด เก้า แต้ม แล้วก็จะเหลือนิดนึง แล้วก็จะแบบ ดิ่งลง อาจจะแบบ สิบสาม สิบห้า เก้า ห้า เจ็ด อยู่แถวนี้ อยู่เทือกๆนี้ แต่พอมีเลบอนเนี่ย อ่ะลูก้ามา quarter หนึ่งปึ้ง quarter สองเลบอนถือ ลีฟถือ ลูก้าก็ so so หน่อย quarter สามลูก้าฉาย quarter สี่เลบอนไป มันเลยทำให้เกมสี่ quarter มันสลับกันแล้วแบบ มียังไงก็ดีกว่าไม่มี เอางี้ดีกว่าสำหรับผมอะคือ ไอ คิว การจ่ายการเล่น แล้วเลบอนร่างเนี้ย มันเป็นเลบอนยิงสามแต้มได้ไง ประเด็นคือเลบอนเขาไม่ไม่ต้องใช้แรงเยอะอะเขายิงสามแต้ม ยิงสามลงสองอย่างเงี้ยถ่างโซนได้จ่ายบอลสวย ป้องกันตอนแรกๆสนิมเกาะหลังๆเฮ้ยสนิมหลุดป้องกันดีขึ้นอ้าวมันก็ได้ลุ้น ผมว่าอ่ะแล้วแต่คุณแล้วกัน คอมเมนต์บอกผมแล้วกัน ชอบไม่ชอบลุงเจมส์เกมนี้อ่ะคอมเมนต์บอกกันรออ่าน วันนี้หลังเกมเนี่ยออสเตรเลียเขาก็มีแซวเนี่ยเขาบอกว่าเออเนี่ย ผู้เล่นที่มาจาก G League เนี่ยเล่นได้ดีมากเลยนะ <laughs> เขาก็แซวเลบอนเป็นผู้เล่นจะมาจาก G League แล้วก็เล่นได้ดีในเกมเปิดตัวนะ ส่วนลูก้าก็บอกว่าโหมันมหัศจรรย์มากๆ คนหนึ่งที่เล่นมา ยี่สิบสาม ฤดูกาลแล้วก็ยังมาตรฐานสูง แล้วก็ช่วยทีมได้ช่วยทุกคนได้แล้วก็เล่นได้ยอดเยี่ยม เขาบอกเขาตื่นเต้นมากที่ได้เล่นกับเลบรอนเจมส์นะ ส่วนเจเจเนี่ยก็บอกว่าเลบรอนเจมส์เนี่ยไม่เห็นแก่ตัวเลยเล่นด้วยจิตวิญญาณช่วยเพื่อนร่วมทีมเล่นดี แล้วก็เขาขับเคลื่อนเกมได้ดีเต็มใจทำทุก job วันนี้เลบรอนสุดยอด ก็เลบรอนก็บอกว่าตัวเขาเองเนี่ย สิบสาม สิบสี่ เกมแรกที่พลาดไปเนี่ยเขาก็ดูเพื่อนร่วมทีมทุกคน ศึกษาการเล่นทุกคน แล้วก็คิดอยู่ในจินตนาการในหัวแล้วว่า พอเขากลับมาเขาจะเล่นตรงไหนช่วยยังไง เขาก็ดีไซน์ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำได้ดีมาก ประเด็นที่สามเนี่ยผมมองว่าครึ่งแรกเนี่ยแจ๊ส top form มาก แต่ quarter สามเนี่ยมันมีอยู่ชุดหนึ่ง ชุดท้าย quar สามเป็นลูก้า เป็นปีกสองข้างอ่ะเป็นสมาร์ทกับเจลลาเวีย เจคลาเวียกับสมาร์ทเนี่ยสลับกันประกบคียอนเต้จอร์ด คือตอนแรกอะคียอนเต้จอร์ดเนี่ย top form มากสอง quarter ครึ่ง ผมก็รู้สึกว่าเมื่อไหร่เจเจจะเอาสมาร์ทไปดับสักที เขาก็ให้เล่นไปตามเกม ผมรู้สึกว่าเขาคงคุมอยู่แหละ ก็เล่นไปตามจังหวะของเกม แต่ว่าพอท้าย quarter สามพอจะเน้น เอ้ย เจคลาเวียก็เล่นเกมรับได้ดีนะ วันนี้ก็ตามเคียนเต้จอร์ดก็ทำได้ดี หรือว่าจะสวิตช์เอาสมาร์ทไปจับ เกมก็ช็อตไปเลย เออ เราว่าถ้าเราจะเน้นเล่นเกมรับ เราก็มีอะไรให้ใช้ แล้วก็เรารู้สึกว่าครึ่งหลังเนี่ยเป็นจุดต่างของเกมเลย ครึ่งแรกเนี่ยเขายิง field goal ดีมาก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามแต้มยิง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ครึ่งหลังเนี่ย Lakers จับติดไม่ให้ยิงละ ยิง สาม แต้มเนี่ยจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลดเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ field goal โดยรวมเนี่ยก็ตกลง เราว่าครึ่งหลัง Lakers ทำได้ดีกว่า เป็นประเด็นที่ชนะไปนะ ประเด็นที่สี่เนี่ย Lakers คนอื่นนะ ruihachimura พอวันนี้ก็ so so ไม่ได้โดดเด่นมากนักเวลาเขาลดลงด้วย พอมีเลบอน forward คนอื่นก็เวลาก็ตกลง ลุยมี หก แต้มก็ธรรมดาทั่วไป ส่วน ayton คนนี้ได้สัมปทานจากการมีเลบอนลีฟลูก้าเต็มๆเลย พอมีเลบอนมาสอดเพิ่มให้ สองสาม ลูกเนี่ย วันนี้แต้มจากทุกทีเนี่ยแต้ม สิบ ต้น วันนี้ ayton เนี่ยแต้ม ยี่สิบ สิบสี่ rebound ลูกแบบรับสอดวาง รับสอดวาง มา baseline สอด หยอด หยอด ยิง หยอดยิง เฮ้ย พอมีตัวเพิ่มอย่างเลบอนเนี่ยเขาก็บวกมา สี่ แต้ม หก แต้ม อันนี้ก็เป็นประโยชน์ป่ะ ผมว่า ayton ตอนนี้ผมชอบนะ Austin Reaves พอเลบอนมาไม่ได้คึงบอลเยอะ แต่มันก็มีบางช่วงเวลาที่เลบอนเขาขึ้นเกมไม่ทันผมว่าเขายังไม่ฟิต เขาวิ่งตามไม่ทัน ลีฟได้บอลมา ลีฟก็ฉวยเล่นเลย ก็ทำได้ดี ลีฟก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เรารู้สึกว่าพอลูก้าเล่นแรกใช่ไหม ระหว่างเกมเป็นลีฟ ท้ายเกมเป็นเลบอน เฮ้ยมันมันคุมให้ทั้งเกมเนี่ยมันมีตัวขึ้นมาแบกแบบหลายจุดนะเนอะ อย่าไปมองว่าเกมนึงมันจะอยู่ที่ใครอ่ะ มันอยู่ที่จังหวะของเกมแล้วก็เล่นกันได้ดีทั้งสามคน ลีฟมี ยี่สิบหก แต้ม มีหนึ่ง assist ก็ทำได้ดีนะครับ สมาร์ท ห้า แต้ม เฮ แปด แต้ม เจ็คลาลาเวียพูดไปแล้ว เกฟวินเซนต์ หก แต้ม ไม่แย่นะ เกฟวินเซนต์ก็ so so ก็ส่วนอื่นก็เป็นตัวสำรองแล้ว โดยรวมเนี่ยวันนี้ Lakers ไม่แย่เท่าไหร่ ส่วน utahjazz utahjazz เนี่ย คียอนเต้จอร์จชอบมาก คือดูเลยว่าปีนี้อาจจะเป็นแบบ mood most improve อะไรอย่างนั้นได้เลยนะ วันนี้คียอนเต้จอร์จมี สามสิบสี่ แต้มมี แปด assist ดูดีมีอนาคตเลย ผมมองว่าเด็กคนนี้ของดีลาวลี่มาร์คาเนนสามสิบเอ็ด แต้ม ห้า rebound ยังมองว่าลาวลี่มาร์คาเนนยัง ยังควรจะโดน trade ไปอยู่ทีมอื่นน่ะเขายังมีมูลค่านะ แล้วก็ คนอื่นๆมีสวีเนี่ยไอตัวตัวแรกอะตัว shooter ของเขาอะไอตัวขาวๆอะอ่ามาคิริกอะไรนั่นนะที่มันเคยอยู่ Lakers มี สิบสาม แต้มตัวเนี้ย ป่วนดียูซุฟนาคิดเล่นที่นี่ก็ไม่แย่นะ สิบ แต้ม สิบ rebound เอชเบอรี่ ผมว่ายังไม่ค่อยชัดในสายตาผมนะ วันนี้มี สิบสาม แต้ม โดยรวมเนี่ยก็ชื่นมื่นชนะไปเกม เลอบอนกลับมาทีมก็ดูส่วนผสมต้นเกมผสมกันไม่ลง ท้ายเกมเริ่มจูนจังหวะได้ดีขึ้น เกมรับดี ขับเคลื่อนเกมรุกได้ดี ก็ดูดีมีอนาคต เอาล่ะ คุณคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มา วันนี้ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ ลาแล้วจ้ะ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย